สวัสดีครับ ชื่อแบมนะครับ ผมเป็นโรคเบาหวานนะครับอ่าตัวเองเป็นคนทานอาหารค่อนข้างหวาน ค่าน้ำตาลก็ค่อนข้างสูงมาก อันตรายมาก พอได้ยินคำว่าเราต้องทานยารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้ๆกันอยู่เวลาเราทานยาไตเราจะทำงานหนัก คงไม่เป็นผลดีต่อร่างกายอย่างแน่นอน พอดีได้มีโอกาสคุยกับพี่เชน เพิ่งมารู้ว่าพี่เชนได้ทำสินค้าตัวหนึ่งช่วยในเรื่องของด้านนี้ พอพี่เชนให้มาผมก็ลองทานดูแต่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ แต่พอทานไปประมาณสักสองเดือนครับ แล้วคุณหมอก็ไปนัดตรวจอีกทีหนึ่งตอนแรกค่าน้ำตาลอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมสีแดงที่เน้นไว้นะครับ ก็จะมีค่าไตรกลีเซอไรด์ก็คือไขมันในร่างกายนะครับ ตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆเลยนะครับ สูงมากๆครับ แต่พอได้ทานผลิตภัณฑ์ของที่พี่เชนแนะนำมานะครับ ผลตรวจออกมาเกินความคาดหวังมากๆครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ค่าไขมัน ห้าร้อย กว่าๆลดลงมาถึง สาม เท่าเลยก็อยากจะขอบคุณมากๆสำหรับพี่เชนนะครับ ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้ครับผม ซึ่งทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้น
Amado D H TEA ชามัทฉะเพื่อสุขภาพ ลดเบาหวานและความดัน สั่ง